<coughs> โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้ว โอมในรายการ G V S TV แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วไอสัตว์เล่นกับ Minecraft แล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย โอ้โวยังไม่โหลด ช่างมาเถอะ เดี๋ยวเราเดินไปเดี๋ยวมันก็ค่อยโหลดเอง ซึ่งคลิปนี้เราจะไปทัวร์นรกกันนะครับ ผมตัดสินใจแล้วเดี๋ยวเหล็กเรามีเท่าไหร่26แล้วก็ gunpowder เรามี2หรือว่าไปทอมสันดี ใช้18กับไม้3อันนี้ใช้14อันนี้ดีกว่า หรืออันนี้ดีใช้แค่13เอง แต่เหล็กเราก็มีเยอะแล้วนะ เอาเนี้ย ได้มาแล้วครับ MP40 ปืนเยอรมัน ต่อไปกระสุน เดี๋ยว เยอรมัน นี่เยอรมันนะเว้ย เอาเนี่ย MP40 ใช้เหล็ก2กับ0อุ้ย32เลย เฮียครับที่มันได้ทีละ15ไม่พอว่ะ ไม่พอกระสุนไม่พอ ท่านผู้ชมครับกระสุนไม่พอ ก็กลุ่มละ เก็บไว้ในนี้ก่อนเหล็กด้วย โอเคมืดพอดี ออกไปล่าสัตว์เลยดีกว่า ออกไปล่าสัตว์หน่อย เดี๋ยว อย่าบอกนะมันปิดเองโดยอัตโนมัติ เอาก็เปิดอยู่นี่หว่า ไปเลยไปเลย นั่งยองๆเอา monster หาย monster หายไปไหน creeper หายไปไหนวะ โอ้ มันเกิดแบบนี้เลยเหรอ spider สองตัวเอา spider ก่อนเนี่ย ปืนสั่นปืน เยี่ยมไง skeleton มาหินนะครับผม เราต้องค่อยๆวิ่งไป เอ้า ลืมไปไอ้พวก spider มาให้น้ำตาล หายไปกันละ มันจะสม generate เหรอวะ โอ้ พวก creeper อะไรแบบนี้มันจะสมเกิด ถ้ามันไป ได้มาสอง เราทำ หมดพอดี กระสุนหมดพอดีนะครับท่านผู้ชม ตอนที่เข้าบ้านไปหาอะไรกินก่อน ก่อนที่เราจะอยู่ใต้ โอ้ คือของกินเราไม่มี ถ้าจะมีก็มีแค่ไอ้เหี้ยเอ้ย เรามีผงนี่ด้วยว่ะ ครับ ขนมปังได้หนึ่งอันนะครับผม คือเราขาดแคลนอาหารมากเลยตอนนี้ <coughs> ก็เช่นเคยครับผมยังไม่ค่อยสบาย ไปสำรวจ เอาอะไรไปดี อันนี้ไปดีกว่า ถึงว่าจะหิวนะ แต่ว่าเราลองไปสำรวจดูในนรก ว่ามันจะมี monster อะไร ไอ้ที่ผมลง mod มาเนี่ย มันน่าจะมี อยู่ mod หนึ่งนะ ที่เราจะเจอ monster ในนรก ไปกันเลย ก็รอไปนะครับผม ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย หกหมดเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ <coughs> ขออภัยครับผม เราก็อยู่ที่นรก โอ้โห ไอ้เหี้ย เห็ด เฮ้ย glowstone ตรงนั้น แป๊บนึงนะ นั่นไงกูว่าแล้ว อ๋อ ประตูนี้ประตูมิติของเราพามาไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะ ไอตัวนั้นมันไม่มีอยู่เอ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว เราต้องเอาตัวอย่างจากนรกไปด้วยนะครับผม เราจะเอาไปพวกนี้ไป ถึงผมจะมีแค่กอดทองโง่ๆ แต่เราก็มานรกได้ <coughs> เอาเป็นว่าผมจะตั้งที่วิจัยในนรกประมาณแถวๆนี้ เดี๋ยวจะขนของจากโลก หลักของเรามาไว้ในนรก เพื่อเป็นห้องวิจัย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเคลียร์พื้นที่ นี่คือแร่ Nether wart อ๋อ netherrack netherrack มันคือแร่ netherrack นะครับผม ไม่ใช่แร่ชาวร็อกนะ ใช่ไหมวะ เออน่าจะใช่ netherrack เออ netherrack เฮียอะไรวะ netherrack คือผมพูดผิดนะครับ เราต้องขยายให้มัน กว้างๆ เราจะเอาวัสดุอะไรมาทำเป็น ศูนย์วิจัยเราดี เอาเป็น ไม้ดีกว่าไหมท่านผู้ชมเนี่ยก็ได้ตัวอย่างมาเพียบเลย ก่อนจาก เอาหมด เพื่อกันเราตกลาวา โอเคเราก็ทำการกลับโลกของเราได้เลย เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มึงพากูมาไหนนี่ เดี๋ยว ท่านผู้ชมผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ปรับให้เราอมตะก่อน คือมึงพากูมาที่ไหน ชิบหายแล้วไง โอ้ท่านผู้ชมครับผม คือตอนแรกผมอ่ะคิดว่านะ ไอหาเกาะเดอะซีรีส์อ่ะ เราจะ ยังไงอ่ะ อ๋อบ้านเราอยู่ตรงนี้ ผมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม บินกลับบ้านก่อน ฮะเกือบไปแล้วไหมล่ะกูเกือบจะลบเซิร์ฟนี้แล้วก็สร้างเซิร์ฟใหม่แล้วไหมล่ะ แล้วก็ทำให้ตัวเองกลับมาเป็น ปกติ ไหนๆก็ไหนๆละ ไม่ได้โกงนะครับผมไม่ได้โกง <laughs> เราได้ตัวอย่างจากนรกมาเพียบเลย เฮ้ยตายสิไม้เราก็มีแค่นี้ อ้าวกูมีไม้อยู่นี่หว่า ปึ๊บ จุ๊บ ปิ๊บ โอ้ มาแล้วเพียบเลยครับท่านผู้ชม เด้งแฮะ เราได้ไม้เพียบเลย ทำเอาเห็ดเก็บไว้ก่อน ไปขุดเลยด้านล่างดีกว่า ตอนแรกผมนึกว่าเราจะติดอยู่ในนั้นแล้วสิ จะไม่ได้กลับมาที่บ้านแล้วผมคิดไว้แบบนั้นอะเมื่อกี้ เจ็บแมงกูตกใจแมท <laughs> อ่ะลงมาเลย เราจะหาอะไรขุดกันดีครับท่านผู้ชม แถวนี้มันมีเสียงลาวา โห เฮ้ย นายบอกว่ามาเชื่อมต่อกับตรงนู้นอ่ะ โอ้ท่านผู้ชมเราเจอแร่ใหญ่เลย หรือมันเป็นเฉพาะในถ้ำ โอ้ตรงนั้นมีเหล็ก เฮ้ยเอเมอรัล ว้าว ว้าว ท่านผู้ชมเจอของดี โอ้ท่านผู้ชมผมเจอของดีว่ะ เฮ้ย part นี้เรามาดีว่ะ ดูสิ่งที่เราเจอสิ ดูสิ่งที่เราเจอสิครับท่านผู้ชม โอ้เจอทั้งเหล็กเหล็กเพียบด้วยนะ โอ้เจอแร่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะเจอเพชรอะ เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะ ผมว่านะผมจะทำทางรถไฟ ลงมาตรงเนี้ย โอ้มีเหล็กมีเหล็กมีเหล็ก เฮ้ยมันยังไปต่อได้อีกอ่ะ แล้วตรงนี้เราโลภได้นะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมันอยู่ใต้บ้านเรานี่เอง แต่มันจะมี monster ไหม ปัญหาคือนี่แหละมันจะมี monster ไหม ตรงไหนนะที่เราเจอแร่มรกต ตรงนั้นอยู่หนึ่งก้อนเฮ้ยมี lapis มี lapis อุดแบบนี้ก็พอละ ต้นตอของน้ำคือตรงนู้น แต่ผมอยากไปฝั่งนู้นมันมีทอง มันมีทองอะไรด้วย โอเคเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เราจะทำทางตรงนี้ ไม่ต้องกว้าง ทำไปทางเลยโอเค จะกลับไปที่บ้านเรา โอ้โหเราเจอเหมืองใต้บ้านนี่มันคือมันอยู่ตรงนี้เองอะ เอ๊ะทำไมผมไม่รู้วะ เออดีไปแล้ว เด้ง มันจะไปต้องออกสำรวจแล้วครับทุกคนมันจะไม่ต้องออกสำรวจนอกบ้านแล้วเรามีแค่เดี๋ยวกล่องมาดิ อ่าฮะ เราเก็บโอเค เดี๋ยวนี้ก็ไว้ โอ้โหเรามี redstone เพียบเลย อ่ะเอามารวมกันนี้ด้วย เหล็กแล้วก็เผา คือผมว่านะเราสามารถ ค้าปืนกลหนักได้เลย เราจะเอาแร่เราจะเอาก้อนหินไปเยอะๆ มันต้องวิ่งนะครับวิ่งปุ๊บเดี๋ยวกูหิว มันหิวบ่อยตัวละครผมเนี่ย ช่างแม่งลงแล้ว เราจะลงไปเรื่อยๆเลยว้าว ก็เพราะว่าเราเจอของดีไง เราเจอเหมืองใต้บ้านเว้ย ไอ้เหี้ยกูลืมเอาท็อตมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราแค่มาสำรวจนะพัน ต้องขึ้นไปอุดน้ำว่ะ ออกมาหายใจนิดนึง <gasps> ลงมาตามน้ำเลย โอ้ คือลาวามันก็เยอะเหมือนกันนะ ตอนมีเหล็ก โอ้เป็นเหมืองเลย โอ้ย โอ้ ว้าว เพียบ ของดีเพียบครับ ท่านผู้ชมครับ ของดีเพียบ โอ้โห เนี่ยเมืองในฝัน แต่รู้สึกว่าตรงนู้นมันจะมีทาง ปะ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  เผลอปล่อยปุ่มชิปนี่คือว่าจบเลยนะ ไหนดูซิ ว่ามันมีอะไรอีกโอ้ เอ้ยคือว่าสวยดีนะเนี่ย คือมันเป็นเหมืองแบบนี้เลย ถ้าไม่มีเสียงลาวานี่คือว่าเราคงไม่เจอ ใช่เราคงไม่เจอไอ้ที่นี่หรอก ขอบคุณลาวานะครับขอบคุณมากเลย โอ้โหแม่งดวงดีไปไหนวะกู คลิปนี้ผมขอตั้งชื่อเป็นพิเศษเลยนะว่า ดวงดี คนดวงดีอ่ะ คุณดวงดี2020นี่น่าจะเป็น part ที่5แล้วนะ ของหาเกาะเดอะซีรีส์ โอเค ประมาณนี้พอ ลองขึ้นไปทำมันดีกว่า ดูซิโอ้ยเหี้ยเอ้ยมีน้ำอีก อ้าวโอ้ เหล็ก มันยังมีไปต่ออีกวะ แม่งกูเริ่มโลภแล้ว ลง ดูซิว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหน โอ้สิ้นสุดเทียมตรงนั้น โอเคเดี๋ยวเราค่อย มาขนของให้หมดเลย แต่ก่อนอื่นอันไหนที่เราขุดได้เราก็ขุดไปก่อน อย่างเช่นพวกแร่ลาปิส โอ้หิวอีกแล้ว โอ้ฮะฮะ มันเกิดด้วยวะ อืม อ่ะ โอ้ยหิวจังเลย กินซุปเห็ดดีกว่า ก็ต้องทำชามอีก เราทำได้3นะ ถึงมันจะเพิ่มไม่มากก็ตามแต่เราก็กินได้อยู่ อร่อย เพราะว่า part นี้เราต้อง ทำฟาร์มอะ เดี๋ยวเราต้องทำรั้วก่อนซึ่งรั้วทำไงแล้วนะลืม รั้ว อ๋อเนี่ยใช้ stick ซึ่งเราต้อง craft stick โอ้ ใช้ประมาณ เยอะเหมือนกันนะเว้ย สำหรับการทำรั้วเนี่ย เราก็ได้ stick มาเยอะพอสมควรต่อไปก็ทำ โอ้โห part นี้ก็ยาวๆไปนะครับผม ยาวๆไปเลย part นี้สำหรับ part นี้ก็ยาวๆไปเหมือนเดิม ชอบทำแบบยาวๆ อะไรเนี่ยติดฟันกูเนี่ย โอ้เราได้แค่นี้เหรอ โอเคประมาณนี้ผม ฮะ20 อัน ไม่เป็นไร ฟาร์มเรามันต้องใหญ่มาก เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องเคลียร์ประมาณตรงนี้ ต้องเอาโชเวล มาขุด แต่แถวตรงนี้ให้มันเรียบ แต่เราต้องเคลียร์หินก่อน ประมาณนี้พอ โอเค แล้วเราก็ทำการนอน เอ๊ะตื่นแล้ว โอเค แล้วก็ตับรั้วเลย เหมือนเดิมครับ สเต็ปเราไม่ต้องสวยก็อยู่ได้ คือเวลาเอางัวลงมา มันจะได้ลงมาง่ายๆหน่อย ประมาณนี้พอ ทำหน้าบ้านกูเลยเนี่ย ให้มันเป็นรั้วเล็กๆ น่ารักน่ารัก โอ้ ทางนี้มันขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นได้ แล้วก็ มีของจะนำเสนอ นี่ เราจะพางัวลงมา แล้ว ถามว่างัวมันจะมาไง แล้วก็ต้องใช้ ของล่อหน่อยหย่อยนี่ไง ข้าวสารพัดประโยชน์ แต่ว่างัวเราฆ่าไปหมดแล้ววะ เราฆ่างัวไปหมดแล้วนี่หว่าครับท่านผู้ชม จาก part ที่แล้วนะ อ้าว ชิบหายแล้ว เอ้ย แต่งัวตัวนั้นยังมีอยู่ ใช่ไหม ใช่ไหม อ้าว ซวยแล้ว อย่าบอกนะว่ากูฆ่าไปหมดเลย โอ้ เราเจอ biome jungle biome ที่หายากนะเนี่ย สวยแล้วไงครับท่านผู้ชม โอ้เหี้ย เรายังสำรวจไม่หมดเลยด้านล่าง นั่นไงงัว งัว งัว เราจะพามันมาทางนี้ อือหือ เฮ้ย เราต้องการงัว2ตัว เราต้องการเกณฑ์งัว2ตัว มา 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 มึงด้วย มา มา เฮ้ย โอ้ตัวหนูก็ได้ตัวนี้มันไม่ยอมไปกับเรา ไปไปไป ไปกับเราไปกับเรา เอ้าที่แบบนี้มา มากับเรามากับเรา เราต้องดูทางด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตกตาย มอ ไอ้งัวโง่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาอาหารมาอาหารเรา พวกนี้คืออาหารของพวกเรานะแต่ว่าไม่ดิพวกนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เดี๋ยวเราจะเอาไปขยายพันธุ์ด้วยการมาผสมพันธุ์กันนะครับผม นี่บ้าน อีกไกลเลย ขึ้นมาดิ มึงจะเอาไหมเนี่ย part นี้ยาวๆไปครับผม ขึ้นมา เยี่ยมแบบนั้นแบบนั้น แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ ขึ้นมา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  ขึ้นมาเร็ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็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 ว ขึ้นมาหน่อยเร็วเออแบบนั้นแบบนั้น ทางนี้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  ทางนี้เร็วเร็วเร็วมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เร็ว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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวใกล้ถึงแล้ว โอ้อีกสัตว์อีกนาน มาค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น เร็วไอ้หัวโง่มา เยี่ยมเยี่ยม ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ตรงนั้นเองตรงนั้นเอง แค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวลงมา ตามมาตามมา เร็วหน่อยดิไอสัตว์เอ้ยควาย งวงกูขอโทษ มันกูงวไม่ใช่ควายไม่ใช่ควาย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง เร็ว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  ลงมาลงมา เยี่ยม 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 อยากได้ไหมอยากได้ไหม เอาผสมพันธุ์กันละ ก็ได้ลูกงัว เยี่ยมเราได้ลูกงัวแล้วครับผม ต่อไปก็รอให้ลูกงัวโต แล้วเราก็ให้ลูกงัวผสมพันธุ์กับแม่งัว แล้วเราก็ได้ลูกงัวอีกตัว ต่อไปก็ให้ผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆจนเราได้งัวหลายตัว งงไหม ผมไม่งงนะ โอเค part นี้ก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยล่ะ นี่อะไรเนี่ย หน้าตาเดิม